การแตกต่างในมุมมองที่ท้าทายสังคมไทย เมื่อบุ๋ม ปนัดดา ท้าทาย อังคณา นีละไพจิตร บนเวทีสาธารณะ ในยุคที่ข้อมูลและความคิดเห็นกระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วการแตกต่าง ในมุมมองเกี่ยวกับประเด็นสำคัญของประเทศไทย กลับกลายเป็นจุดร้อนในสังคมที่น่าสนใจอย่างมากล่าสุดกรณีที่ บุ๋ม ปนัดดา วงผู้ดีนักแสดงนักร้อง และพิธีกรชาวไทย ที่มีประสบการณ์ในการทำงานเพื่อช่วยเหลือประชาชนชายแดนไทย กัมพูชาออกมาเปิดเผยความคิดเห็นเกี่ยวกับบทบาทของสว อังคณา นีละไพจิตร สมาชิกวุฒิสภาในการใช้อำนาจ และตำแหน่งเพื่อส่งเสริมสันติภาพ และความยุติธรรมนั้นได้กลายเป็นหัวข้อที่ท้าทายสังคม และกระตุ้นการอภิปรายอย่างร้อนแรง แต่ที่น่าสนใจคือความคิดเห็นของ บุ๋ม ปนัดดา ไม่ได้เพียงแค่วิจารณ์เท่านั้นแต่เธอยังเสนอข้อเท็จจริง และประสบการณ์จริงจากพื้นที่ชายแดนที่เธอเคยทำงานมา โดยเฉพาะการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ที่ไม่ใช่ทหารรวมถึงผลกระทบทางจิตใจที่ยากจะฟื้นฟูเธอถามว่าสวอังคณาเคยรับทราบเรื่องเหล่านี้มาบ้างหรือไม่แล้วว่า ในฐานะผู้แทนประชาชนท่านควรใช้อำนาจและตำแหน่งเพื่อเป็นปากเป็นเสียงแทนคนไทยในทุกมุมมองหรือไม่ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่มักลืม การที่รัฐบาลไทยต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการจัดการกับสถานการณ์ความขัดแย้งบนชายแดนไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะเมื่อมีการรายงานถึงองค์การสหประชาชาติเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน การที่รัฐบาลจะต้องหาทางออกที่ยุติธรรม และเป็นมิตรกับทุกฝ่ายนั้นเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายามและความเข้าใจที่ลึกซึ้ง คำถามที่น่าสนใจคือ คุณคิดว่าสวอังคณา นีละไพจิตรควรใช้อำนาจและตำแหน่งของตนอย่างไรเพื่อส่งเสริมสันติภาพและความยุติธรรมในสถานการณ์นี้ และว่าความคิดเห็นของ บุ๋ม ปนัดดา จะช่วยเปลี่ยนแปลงมุมมองของสังคมไทยในประเด็นนี้ได้หรือไม่ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมอภิปรายและแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้